จ่ายเงินแล้วก็ได้เงินคืนนะคะ แล้วก็ใช้สะดวกมากค่ะ
แล้วก็มีความปลอดภัยมากค่ะ
ประทับใจค่ะอยากชวนเพื่อนๆมหาลัยทุกคนมาลองใช้แอปนี้ดูนะคะ
รู้สึกว่าประหยัดแล้วก็ได้กำไรกลับคืนมาด้วยค่ะ
รู้สึกสะดวกสบายมากครับ แล้วก็กินข้าวได้ตังค์คืนครับ
ขอเชิญชวนนะคะนักศึกษานะคะมาใช้ BIGBOT นะคะ เอ ไอ กันเยอะนะคะ ได้ point คืนด้วยค่ะ
อย่าลืมมาใช้กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าใช้แล้ว
ได้ point คืนค่ะ แล้วก็ได้เงินคืนด้วยนะคะ
อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาใช้แอป BIGBOT ค่ะ เพราะว่ามีหลายฟังก์ชันให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ เอ ไอ สวยๆค่ะ แล้วก็จะมีคอร์สเรียนเอ่อเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอค่ะ แล้วก็เวลาท่านมาทานข้าวจะได้ส่วนลดได้เงินคืนด้วยค่ะ
เพราะ BIGBOT คือแอปของคนไทยเพื่อคนไทยหันมาใช้แอปพลิเคชัน BIGBOT กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย